วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ใบแรกได้ไพ่กล้าหาญค่ะ ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็น พลังงานที่คุณจะต้องใช้นะคะ ความกล้าหาญ ความกล้าที่จะเสี่ยงนะคะ ความกล้าที่จะทำอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่มากกว่าที่คุณคิดเนาะเหมือนกับการกล้าออกนอกกรอบนะคะ กล้าที่จะทำบางอย่างที่ท้าทายศักยภาพของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ กล้าที่จะคิดใหญ่ฝันใหญ่นะคะอืมคุณมีความปรารถนาที่จะสำเร็จนะคะ อะไรบางอย่างเนาะ คุณมีเป้าหมายดวงดาวที่คุณอยากจะคว้าไว้นะคะ การใช้ความกล้าหาญนะคะ อาจจะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จและก็ความสมหวังมากกว่าที่คิดก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเชื่อในสิ่งที่คิด เชื่อในสิ่งที่ฝัน แล้วก็จงฝันใหญ่ไว้นะคะทุกคน แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ ได้ไพ่เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ มันอาจจะเป็นความฝันที่คุณเก็บไว้ไม่บอกใครก็ได้ แล้วเราก็รอคอยที่คุณจะได้คว้าความฝันนั้นมาไว้อยู่นะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณค่ะ